ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการสแกนละกัน อันเนี้ยผมให้ iPad Air ชนะนะ iPad Air ครับเพื่อนๆ สแกนแบบระบบเก่านะ ใช้นิ้วนะครับ iPad Pro สแกนยังไงเอ่ย
iPad Pro นะคะ จะไม่มีปุ่มเหมือน iPad Air นะคะ ก็คือเป็น
ใช่
Face ไอ ดี มันไม่ค่อยสะดวกนะคะ เราชอบเราก็ชอบ
ใช่ใช่
iPad Air สอง เอ้ย Air สาม เหมือนกัน ไอ้ Face ไอ ดี มันไม่สะดวกจริงๆอะเวลาแบบแบบเราไม่อยากยกขึ้นมาอย่างนี้ตลอดเวลา
ใช่ อืม มันไม่ได้เบาเหมือน iPhone นะเพื่อนๆ ต้องบอกก่อน อย่างสมมติเวลาเรานอนเล่นอย่างเงี้ย สมมติเพื่อนๆอย่างเงี้ย สมมตินี่โต๊ะใช่ปะสมมติเราอยากปลดล็อกอะเราจะต้องแบบยกขึ้นมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แล้วก็ให้มันมาโดนหน้าเราอย่างเงี้ย เราก็สแกน ไม่งั้นเราก็จะใส่รหัส หรือว่าถ้าเราใส่เรารับที่การใส่รหัสหกตัวได้ ก็เรื่องของเรานะ แต่ถ้าการสแกนอย่างเงี้ย iPad Pro มันก็จะต้องยกขึ้นมาอย่างเงี้ย ยิ่งนอนเล่นก็ต้องยกขึ้นมาอย่างเงี้ย ซึ่งมันมันน่าน่ารำคาญนะเพื่อนๆทั้งๆที่มันแพงกว่ามันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้
ค่ะ
แต่ iPad Air เราก็แค่เอานิ้วแตะลงไปแค่เนี้ย เราไม่จำเป็นจะต้องเอามาส่องหน้า ยิ่งกลางคืนอ่ะเพื่อนๆยิ่งกลางคืนอ่ะ iPad Pro สมมุติเราเล่นในห้องปิดไฟอย่างเงี้ย ถามว่ามันสแกนได้ไหมมันสแกนได้ แต่มันไม่สะดวกเนาะ มันไม่เร็วเหมือนกลางวันเนาะ เหมือนกลางวันอ่ะ มันก็ drop ลงไปนะกลางคืนอ่ะเนาะ iPad Air ชนะ ชอบชอบแบบเก่า
ใช่
ต่อไปก็เป็นเรื่องกล้อง เรื่องกล้องไม่ค่อยได้ใช้เนาะ
ใช่ค่ะ กล้องเราไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า
ไม่ได้ใช้ไหนขอดูกล้อง iPad
เพราะว่าเราใช้มือถือเนาะกล้องส่วนใหญ่
อันนี้หน่อย กล้องเนี่ยด้านหลังเนี่ยโชว์กล้อง
อ๋อโชว์ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อืมกล้องก็ iPad Pro ก็ดีกว่ามีสองเลนเนาะแล้วก็ LiDAR สแกนที่แบบว่าทำ เอ อาร์ อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ใช้ก็ต้องไป Pro อย่างเดียวเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะ Pencil อะ Pencil
อ่า Pencil
Pencil หนึ่งกับสองนะครับ Pencil หนึ่งเป็นแบบนี้เพื่อนๆอันนี้ฝามันอยู่ที่เคสนะ Pencil หนึ่งเนี่ย Pencil นี่ผมก็ให้ Pencil สองชนะอยู่ดีนะครับ Pencil หนึ่งเนี่ยการจับถือมันค่อนข้างมันมืออันไหนสะดวกกว่ากัน
ชอบตัวนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้เรียก Pencil สองใช่ไหมคะ
อืม
มันดูมีความเหลี่ยมตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมมันจะมีเหลี่ยมแต่ว่าอันเนี้ยกลมแล้วก็ลื่น
ใช่อันนี้มันมี
แต่อันเนี้ยเหลี่ยมแล้วก็ค่อนข้างด้านกว่า
ใช่ ใช่
ตัวเนี้ย แล้วก็ลักษณะมันดูน่ารัก <laughs> มันดูแบบมันดูน่าใช้กว่าของตัวเนี้ยค่ะ
อืม ใช่สัมผัสมานะเพื่อนๆอันนี้มันเหมือนแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากเลย Pencil หนึ่งอ่ะ
ใช่มันมัน
อันนี้มันเหมือนแบบ feeling มันเป็นใช่มันเป็นดินสอจริงๆนะมันเหมือน
ดินสอ
feeling มันเหมือนแบบมันเป็นพลาสติกที่มัน feeling มันมันเหมือนไม้อ่ะมันมีความสากอ่ะเอออันนี้มันมันมันเหมือนแบบเป็นปากกาอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ
อ๋อใช่ ส่วนความหนักตัวนี้ก็หนักกว่านะคะตัวนี้ก็เบาเหมือนดินสอเลย
อืม ส่วนตัวผมไม่แยกไม่ออกนะเพราะผมตัวใหญ่
เหรอคะ ชอบอันนี้ ส่วนตัวอันเนี้ยเบากว่า
<laughs> อ่า ใช่แล้วก็การชาร์จนะเพื่อนๆอันเนี้ยถ้าชาร์จแบบอุบาทมากเลยนะเนี่ยการชาร์จต้องอย่างเงี้ยเพื่อนๆแม่งคิดได้ไงอ่ะดูดิชาร์จแบบแย่มากอันนี้มันปีสองพันยี่สิบแล้วอ่ะคือยังมีอุปกรณ์อย่างนี้ออกมาขายอยู่อ่ะ Pencil สองชาร์จยังไงอ่ะ
นี่เลยค่ะ
ใช่มันก็จะเต็มตลอดเวลาเนาะ
ใช่แค่แตะกับเครื่องตรงนี้
ใช่ อันนี้มัน Pencil หนึ่งนะครับมันข้อเสียของมันก็คือสมมติเพื่อนๆเก็บอย่างเงี้ยก็เก็บใส่เคสอย่างเงี้ยพอจะมาใช้นะทิ้งไว้นานๆแบตมันหายนะเพื่อนๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งเราไม่ได้ใช้นะทิ้งไว้นานๆอ่ะแบตมันหายนะสมมติเพื่อนๆไม่ได้ชาร์จเนี่ยเราก็ไม่ได้เล่นประมาณสักวันสองวันเนี่ยแล้วเพื่อนๆมาใช้เพื่อนๆก็ต้องมาเสียเวลาชาร์จอีกซึ่งการชาร์จอย่างเงี้ยการชาร์จก็อย่างที่บอกนะอุบาทที่สุดในโลกเท่าที่เคยเห็นมานะครับ <laughs> ไม่คิดว่า Apple แม่งจะผลิตอุปกรณ์แม่งเหมือนแมงแมงดา
แต่แต่กลัวมันหักเหมือนกันนะคือแบบ
ใช่อย่างเงี้ยแค่เรามือไปแตะอย่างเงี้ยหักแน่นอนกลัวเออ
ใช่ มันหักแน่นอนมีความกลัว
แบบรุ่นแมงดาเพื่อนๆคิดดูดินี่น่ารักไหม ทุเรศมากอ่ะขอบอกเลยนะนี่มันปีอะไรแล้ว
อืม
Pencil หนึ่งนี่แบบแย่มากแล้วผมเชื่อเลยว่าอยู่ไม่นานนะ
เนาะต้องอย่างนี้ค่ะ
แต่มันก็อยู่มานานแล้วใช่ใช่
อย่างนี้คือเลิศแตะเบาๆ แล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มตลอดเวลา
ใช่อันนี้แบบรุ่นแมงดานะก็น่าจะประมาณนี้มีอะไรอีกอะ
เรื่องเคสไหม เคสอันเนี้ยแพง
เคสนะครับ iPad Air นะอันนี้ผมซื้อมาสองร้อยบาทนะครับเคสอันนี้เท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อย ฮะ
พันเก้าคือแพงมาก
ใช่
เพราะว่าไอ iPad
อ๋อใช่ความงอ
Pro มันเบาบางใช่ไหมคะอืม
ใช่ iPad Air เนี่ยเพื่อนๆมันดูแข็งแรงกว่านะดูกรอบก่อนเดี๋ยวให้ดูกรอบเรื่องความแข็งแรงผมให้ iPad Air นะครับดูเพื่อนๆเราคุ้นหน้าคุ้นตากับแบบนี้มาใช่ปะพวกนี้มันเป็นความหนาของเครื่องนะความแข็งอะอย่างถ้าสมมุติไม่ใส่เคสนะครับ iPad Air ผมยังผมยังรู้สึกว่าเครื่องมันยังแบบแน่นอะเนาะ
อืม
แต่ iPad Pro มันเบามากแล้วก็บางแล้วก็แบบคือพร้อมที่จะหักได้แน่นอนอะ
ใช่ดูขอบมันสิคะบางมากคือตอนแรกที่เราได้อะค่ะ
ใช่
มันเหมือนอันนี้เลยนะ กระดาน แอล อี ดี ที่แบบ
ใช่ใช่เหมือน
ของเล่นเลยอะค่ะ
เออ
เหมือนแบบของเล่นบางมาก
มันเหมือนกระดานที่เอาเด็กไว้เขียนแล้วก็ลบได้อะ
ใช่ ซึ่งพอตัวนั้นมันบางเนี่ย เราก็เลยต้องหาเคสที่มันแบบแข็งแรง
ใช่
ป้องกันมันเนี่ย มันก็เลยน่าจะแพงกว่า
ใช่เราต้องยอมจ่ายจริงๆเพราะว่าเรา
ใช่แพงกว่ามาก
เราก็ไม่กล้าใส่เคสแบบสองสามร้อยอย่างเงี้ยเพราะว่าเครื่องมันก็แพงแล้วก็ไม่ใช่แค่เรากลัวแล้วมันก็งอจริงๆใช่
สองร้อยเนาะ มีคนงอ
เยอะมากนะครับตั้งแต่เพราะมันเป็น body เดียวกับ iPad Pro สองพันสิบแปด นะที่มันงอบ่อยๆอ่ะอันนี้มันก็ยังเป็น body เดิมอยู่นะครับแค่เปลี่ยนชิ้นส่วนภายในซึ่งข่าวการงอของมันเนี่ยก็น่ากลัวพอสมควรนะก็เลยทำให้เราจะต้องเสียค่า accessory ค่อนข้างแพงเอาเป็นว่าเราสรุปเลยดีกว่าไหม
ค่ะ
สรุปเลยดีกว่านะครับฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่นะครับที่
สรุปเลยละกัน
iPad Pro ทำได้นะครับ iPad Air ก็ทำได้เหมือนกันอย่าง รองรับ Pencil ก็รองรับได้นะแต่ iPad Pro เขาก็จะเขียนได้ดีกว่าเนาะการเขียนเนี่ยก็เขียนได้ทั้งคู่นะครับกล้องก็ถ่ายได้ทั้งคู่นะแต่ iPad Pro ก็จะชัดกว่าแล้วก็เสียงก็มีเสียงทั้งคู่นะแต่ iPad Pro เสียงก็จะดีกว่าใช่แล้วก็ชิปนะตัดคลิปก็ตัดได้นะครับตัดคลิปตัดได้เรียนเรียนได้นะแต่ iPad Pro ก็จะทำได้เร็วกว่านิดนึงนะนิดนึงแล้วก็หน้าจอเนาะความลื่นไหลนะเฉดสีนะครับก็ iPad Pro ก็จะลื่นไหลกว่านะอันนี้ก็จะเป็นรองก็คือยังไงมันก็มันก็ไม่สามารถที่จะก็มันเป็นรุ่นล่างอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
iPad Air มันก็เหมือน MacBook Air อะไรประมาณนี้ครับ ที่มันทำงานได้แต่อาจจะไม่ไม่ฟินเท่า
อืม
iPad Pro เนาะ
ค่ะ
ก็น่าจะประมาณนี้แต่ส่วนที่ชนะของผมก็คือให้ความแข็งแรงกับการสแกนนิ้วที่ง่ายเนาะการปลดล็อกเครื่องที่ง่ายเนาะแล้วก็ราคานะครับก็เพื่อนคนไหนที่งบจำกัดนะ แล้วอยากได้ iPad Air สาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมาก เพราะว่าเพื่อนๆไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรแพงมากมายเนาะ ความแข็งแรงก็ได้ ฟังก์ชันการทำงานได้ได้เหมือนกันทุกอย่าง ส่วนเพื่อนคนไหนที่งบไม่จำกัดก็จัด Pro ไปเลยนะครับ
โปรไปเลยค่ะ
ไม่เสียใจแน่นอน เพราะว่ามันก็เป็นเรือธงของ Apple ไปแล้วอะใช่ปะเออ มันก็คงไม่มีอะไรที่ดีกว่า iPad Pro ไปแล้วนะนาทีนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะ ก็งบน้อย iPad Air ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่งบละกันนะครับ
ค่ะ
ก็จากที่สรุปไปเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกเลยละกันว่าสองคนเนี้ยเลือกอะไรนะ ซื้อมาแล้วนะแต่ก็จะเลือกอีกรอบนึง เพราะว่ายังไงก็สลับกันใช้อยู่ดีใช่ปะ
<laughs> ค่ะ
เออ เพราะว่าก่อนหน้าจะใช้เครื่องเนี้ยเราก็สลับกันใช้อยู่ดีเนาะ เราไม่ได้ซื้อมาพร้อมกัน
ค่ะ
เราเอาซื้ออันเนี้ยมาใช้ด้วยกันก่อนงั้นก็ผู้หญิงพูดก่อนเลยละกัน
ก็สำหรับเรานะคะ เราเลือก iPad Air สาม นี่เลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งนะคะ ราคาถูกกว่า ก็ดูแข็งแรงกว่า แล้วก็ที่ชอบก็คือมันสามารถสแกนนิ้วได้ไม่ต้องมาแบบฟึบมา Face ไอ ดี อะไรเนาะ แล้วก็ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ตัดคลิปนะคะ Luma Fusion เราไม่ค่อยได้ใช้ปากกา เราก็เลยรู้สึกว่ามันมันโอเคอะแต่ถ้าสำหรับคนที่ใช้ปากกาน่าจะชอบ iPad Pro มากกว่า แต่ของเราไม่ค่อยได้ใช้เราก็เลยเลือกตัวนี้ละกันค่ะ ของเราสรุปว่าเราเลือกตัวนี้นะคะ
อืม อืมแล้วไม่ติดเหรอที่แบบว่ามันชิปมันไม่โอเคไงชิปมันเป็นแค่ เอ สิบสอง ไม่ใช่ เอ สิบสอง แซด อ่ะ
เรื่องชิปสำหรับเราอะเราไม่ค่อยรู้เลย เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนกันใช่ค่ะมันไม่ได้ต่าง
มันใช้งานมันเหมือนกันใช่ไหม อืม
มันไม่ได้กระตุก มันไม่ได้ช้าเลยสำหรับเราสองอันนี้เราใช้แล้วมันเหมือนกันมากเราก็เลย
และ ใช่แล้วอันนี้มันก็ไม่ได้เร็วกว่าด้วย
ใช่ มันก็ไม่ได้เร็วกว่าก็คือเหมือนเหมือนกันเลยสำหรับเรานะคะ
เออ อาจ อืมอาจจะเร็วกว่าห้าวิอ่ะเพื่อนๆ
อืม <chuckles>
โอเคไหมเพิ่มหมื่นหนึ่งกับห้าวิ
ไม่โอเคสำหรับเรา <chuckles>
เออ ก็ผู้หญิงเขาก็จะประมาณนี้นะครับเขาก็จะไม่ค่อยเน้นเทคโนโลยีเท่าไหร่เน้นทำงานได้เนาะ
อืม ค่ะ
เออก็ถูกนะ iPad Air ทำงานได้แต่ส่วนตัวผมนะครับระดับผู้ชายนะเพื่อนๆมันก็ต้องไปให้สุดครับ iPad Pro เท่านั้นนะครับ ก็เพราะว่าทำไมผมถึงเลือก iPad Pro ครับอันดับแรกเลยนะครับเป็นเรื่องแรมครับเพื่อนๆแรมนะอันนี้แรมหกกิกนะครับ iPad Air ไหนดูซิแรมแรมสามกิกนะครับ
เท่าไหร่คะอ๋อ
ก็อย่างที่บอกนะครับผมใช้งานหลายจอพร้อมกันนะครับสองจอเปิดหลายๆแอปพร้อมกันนะครับใช้สองจอพร้อมกันสองแอปพร้อมกันนะบ่อยๆนะครับการที่มีแรมเยอะนะครับมันก็ลดการโหลดใหม่ของแอปนะครับสามารถสลับแอปไปได้เลยนะแบบผมสามารถสลับแอปไปแล้วก็แอปมันก็ไม่ต้องโหลดใหม่มันก็จะจำว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับเพราะผมใช้เรียนเนาะก็แล้วแต่สไตล์การใช้งานด้วยไม่ใช่ว่าใช้เรียนต้องใช้แรมเยอะเท่านั้นนะครับมันแล้วแต่การใช้งานถ้าเปิดหลายๆหน้าจออย่างผมเนี่ยแรมเยอะก็สะดวกกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ feeling การใช้งานนะเสียงนะครับผมเป็นคนชอบเสียงนะผมเป็นคนซีเรียสกับหน้าจอนะครับผมเป็นคนซีเรียสกับหน้าจอค่อนข้างมากเพราะว่าตาตาเทพเนาะ ตาเทพใช่ เพราะว่า
หูเทพ
เออหูเทพไม่ดีนะโลกเนี่ยโลกตาดีหูดีเนี่ยไม่ดีนะครับ
<laughs>
เพราะว่าปกติผมใช้นะครับ จอคอมพิวเตอร์จอ สองเค มาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้อย่างโทรศัพท์เนี่ย ผมก็ใช้ ซัมซุง นะ ก็เปิดความละเอียดสุดเลยนะครับ สองเค ตลอดเลยนะ ก็ทำให้ผมซีเรียสกับหน้าจอค่อนข้างมากนะครับ ผมก็เลยเลือก iPad Pro นะ แต่ถามว่าไปดู iPad Air มันรู้สึกแตกต่างไหม มันก็ไม่ต่างนะ แต่แค่อันเนี้ยมันลื่นไหลกว่า ถามจะถามผู้หญิงว่าแยกออกไหม ความลื่นไหล
ไม่ค่อยออกค่ะ
ไม่ออกนะครับ ไม่ออกก็แล้วไป
ยกเว้นว่ามันกระตุกจริงๆ แบบกระตุกเลย อย่างอย่างเทียบกับ
อืม
iPad Air สอง ที่เคยใช้มา หก ปีอะค่ะ อันนั้นแบบกระตุกเลย
อืม
เออเนี่ยเรามีความ
อืม
เปรียบเทียบ อันนั้นถึงเห็น แต่ว่าสองอันเนี้ยไม่ไม่ต่างเลย
ใช่ ก็น่าจะประมาณนี้ ผมก็เลือก Pro แล้วกันนะครับ แต่อันเนี้ย Pro ของแฟนนะ
<laughs> อันนี้ก็แอร์ของแฟน
<laughs> เออ แลกกันไหม แลกกันไหม
<laughs> มาเออแลกกัน <laughs> แลกกันได้
<laughs>
เราใช้แอร์ได้
เออ โอเคฮะ ก็น่าจะประมาณนี้เนี่ย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็เพื่อคนไหนที่มีคำถามนะครับ ก็ถามมาได้เลยนะครับ เราก็ยินดีจะตอบนะ เพราะว่าเครื่องทั้งสองเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่เราใช้งานอยู่ทุกวันเป็นประจำเนาะ เป็นสมองของเราเนาะ
<laughs> เป็น external brain นะคะ
ใช่ จำไม่หมด
<laughs>
อ่านไม่ ไม่เคยจบนะหนังสือ
เราก็เปิดอันนี้ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
เออ โอเคครับ
ก็เท่านี้แล้วกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย